วิธีการพูดใส่ไมโครโฟนเพื่อให้ผู้ฟังตั้งใจสนใจฟังผู้พูดนะครับ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวอะไรนะครับ ยกบันไดเก็บไปก่อนนะฮะ อ่ามาแล้วนะครับ ก็ขั้นแรกเลยนะฮะ เราจะต้องมีระยะไมค์ที่อยู่ใกล้ปาก ให้หัวไมค์ชี้เข้ามาในปากของเรานะครับ ไม่ได้ยัดไมค์เข้าปากนะฮะให้อยู่ระยะห่างประมาณ สองถึงสาม นิ้วก็จะดีมากเลย สองครับ เราสามารถใช้มือเพื่อประกอบท่าทางในการออกคำสั่งได้ว่าจะให้ไปทางซ้ายหรือทางขวา และสุดท้ายสำคัญมากๆเลย นั่นคือการโปรเจกต์เสียง ให้เราจินตนาการว่าเราไม่ได้พูดกับคนที่อยู่ข้างหน้าเราแค่สองคน แต่เราจะต้องพูดให้คนที่อยู่ท้ายสุดได้ยิน ฉะนั้นเราจะต้องพูดด้วยการส่งพลังออกไป ไปดูตัวอย่างนี้กันนะครับ
แหละเลยเข้าเข้าแถวแล้วอะไร
ทั้งหมดแถวตรง
เออข้าจะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนมันไม่คนภาษาใหม่
ข้อสามข้าจะตั้งใจศึกษาเล่าเรียน
อ่าคือ จินตนาการว่าเสียงพุ่ง และใส่พลังเข้าไป